สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งเลยนะคะสำหรับการ vlog ในช่อง Archita Lifestyle ค่ะ บอกเลยว่าชีกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชีมี plan คิดว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยจะไปหาอะไรทานอร่อยๆนะบน ชีก็ลงครีมบัตรไปแล้วสีมันก็เลยยังชัดอยู่นะคะ แต่ว่าจะปัดทับด้วยสีส้มนะคะ อันนี้เป็นของ 3CE นี่ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลย เดี๋ยวชีขอตัวไปแต่งตัวก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ไปเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ก็เลยรถไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่เนาะ ท้องฟ้าสวยมาก เนี่ยชีจะไปที่สตูนะคะเพื่อถ่ายงานค่ะ ก็สตูที่มาวันนี้เนี่ยอยู่ที่เอกมัยนะคะ เป็นสตูของพี่ไอซ์พาดี้ค่ะ ชดา นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ เจอพี่ฟางด้วย สวยมาก น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยค่ะ เป็นชุดสีแดงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทดลองของ SK2 นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยชียืนอยู่ที่ข้างหน้าไฟเลยนะ มันสว่างมาก อยากมีแบบนี้ที่บ้าน SK2 เนี่ยได้ส่งกล่องนี้มาให้นะคะ ก็คือ Pitera Proof Kit นะคะ เขาจะให้เราทำการทดลองนะคะ ซึ่งก็จะมีนี่นะคะ Facial Treatment Essence นะคะ ตัวนี้ที่เขาออกมาลายซากุระด้วย ข้างในนี้นะคะจะเป็นน้ำที่หยดด้วยน้ำเปล่านะคะกับ Pitera แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะใส่ไอโอดีนเข้าไปนะคะ อย่างละหยดนะคะ แล้วก็ดูว่าสีมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้นะคะว่าการทดลองนี้เนี่ยผลสุดท้ายออกมาเป็นยังไงก็สามารถติดตามชมได้ใน IG กับ Facebook นะคะ เดี๋ยวชีจะถ่ายคลิปไปให้ดูกันค่ะ ก็ตอนนี้นะขอตัวไปทำการทดลองก่อนนะ นี่ดอกไอโอดีนไปแล้วทั้ง 2 ขวดเลยนะคะ ซึ่งขวดหนึ่งเนี่ยจะเป็นของ SK2 Pitera นะคะ แล้วอีกขวดหนึ่งเนี่ยเป็น water ธรรมดาน้ำเปล่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองดูเลยนะคะว่าสีจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้ที่เห็นเลยเนี่ยก็คือสีของ SK2 เนี่ยจะเริ่มแบบเหลืองๆเป็นเหลืองอ่อนนะคะ ในขณะที่น้ำเปล่าเนี่ยเป็นสีส้มเลยนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการเปลี่ยนชุดชุดที่ 3 ของวันแล้วค่ะ ต่อไปก็ต้องเปลี่ยนอีกชุด จึงแล้วตอนนี้นะคะชิก็เปลี่ยนมาอีกชุดนึงแล้วค่ะ เป็นชุดที่ 4 คนอะไรเนี่ยมีคนเดียวแต่ว่าเปลี่ยนชุดถึง4ชุดต่อวัน เยอะไปปะ เฮ้ยหมาน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ๊ตได้แล้ว มาชิลุกมาลุกมาลุกมา
จะบอกว่ากางเกงตัวนี้นะคะ เป็นกางเกงของกามีนด้วยนะ แบรนด์ชีเอง ตรงนี้ทำไมมันดำๆ อ๋อ ชีดำอยู่แล้ว <laughs> อยู่มาก ขอตัวไปซัดก่อนนะฮะ โอ้มันเดือดปุดๆเลยอะน่ากินมากๆ นี่ก็ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ อิ่มมากคือไม่อยากจะให้ดูท้องเลยนะแบบ พุงแบบจัดเต็มมากเลย แล้วตอนนี้ก็มาหาซื้อขนมกินนะคะ นี่กำลังจะหาขาไก่แต่คืองงมากว่าทำไมไม่มีขาไก่ อยากกินขาไก่ที่ใส่ผงชูรสเยอะๆ นี่เลยค่ะ corn puff ที่ชอบกินมาก กำลังคิดอยู่ว่าจะกินเยลลี่อะไรดี ปกติแล้วชิเป็นคนชอบกินเยลลี่มากๆเลยอะก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งมามาก็หั่นมะม่วงทำข้าวเหนียวมะม่วงให้นะที่อยากกินมันนานมากแล้ว มาพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อย แฟนคลับมาเยอะมากเลย
อยากกินอะไรก็บอกมาม่าจัดการให้
อ๋อชิก็ไปอาบน้ำล้างหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เลยเป็นหน้าสด เพราะเวลาที่ชิกินข้าวเหนียวมะม่วงชิจะกินแต่ข้าวเหนียวมะม่วงไม่กินนะคะ ดีจริงๆค่ะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยววันนี้นะคะชิขอปิดการ vlog ไว้เพียงเท่านี้นะ แล้วก็เจอกันในวันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย แล้วก็มาเจอกับชินในวันที่ 2 เลยนะคะสำหรับการ vlog ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกเลยว่างานค่อนข้างจะแน่นเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยชีกำลังไปตัดนาฬิกานะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยต้องไปงานอีเวนต์ของอิลมัสกานะคะ แล้วก็ไป meeting กับ 4U2 นะ ซึ่งวันนี้ชีก็แต่งตัวแบบว่าค่อนข้างจะเป็นเจ้าหญิงมุงมิงแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเสื้อข้างนอกที่เป็น see-through เนี่ยมันสามารถถอดออกได้นะ ชีก็เลยใส่มา 2 ตัวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปตามดูเลยค่ะว่าชีจะทำอะไรกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก็อยู่บนทางด่วนค่ะ ซึ่งผ่านโชว์ดีซีนะ ไม่เคยมาที่นี่เลย ใครเคยมาแล้วบ้าง ไหนบอกหน่อยว่าข้างในมันมีอะไรให้น่าช็อปบ้าง ก็มาถึงแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งชีก็รอตัดคออยู่นะ แล้วก็นั่งรอกับป๊าป๊า ดูสิป๊าป๊าดูอะไร ป๊าป๊ามาโผล่ใน vlog บ่อยมากช่วงนี้นะคะ และตอนนี้นะคะชีก็มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งแบบหาที่จอดยากมากนะคะ คือเดี๋ยวจะไปงานของอิลมัสกาก่อนเลยนะคะ เจอทุเรียนนะคะ แต่ว่าไกลมาก คนเยอะมากอ่ะ นี่นะคะเราก็มาถึงช็อปอิลามัสกาแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยมันจะอยู่ที่กรูฟนะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าวันนี้เนี่ยมี product อะไรใหม่ๆบ้าง ไปกันค่ะ พี่บัวก็โชว์อันนี้ก่อนอย่าเป็นอย่างแรกเลยคืออะไรคะ
Shadow นะคะ ซึ่งอยู่ดีๆอีลอนมัสก์ก็ออกมาแนวหวานค่ะ แนวเจเลย เจก็อุตส่าห์แต่งตัวมา strong มากนะคะ
ปรากฏว่าหวานเฉย
แล้วดูความเข้ากันระหว่างมงกุฎดอกไม้กับความ strong ของเจ
น่า นี่แม่ชมหรือแม่นุ่นเนี่ยโอ้
ทรงผมนี่คือใช่มากค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าอยากดูลุคนี้และการทำผมแบบนี้ก็ไปดูที่ช่องนางได้นะคะน่าเฮ้ยมันแลดูเข้ากับชุดที่ชีใส่วันนี้มากเลย ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีใหม่ไฮไลท์ซึ่งปกติชีใช้อยู่แล้วสี OMG นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสี Lady ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะคะแน่นมากเลยนะคะ ซึ่งชีว่าสีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนผิวแทนนะ มันติดทองนิดนึงนะ สวยมากๆค่ะ สวยเลยนะคะ ดูวิงวิงเข้ากับชุดมากอะ
ใส่
นี่นะคะสีนี้
แบบ ธิดาในทุ่งดอกไม้อะมันให้ความรู้สึกนั้นจริงๆค่ะ
ถึงแล้วนะคะ ร้านที่เราจะทานในวันนี้ คำพูนค่ะ เป็นน้ำตะไคร้ ตำซั่ว เป็นน้ำตกคอหมูย่างตำมั่ว
มั่ว
แค่หน้าก็เผ็ดแล้วอ่ะ
อีหลีเด้
เฮ้ย มุมนี้สวย ก็ทานเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปช็อปต่อ แล้วก็เดี๋ยวพี่บัวจะแยกตัวกลับไปก่อนค่ะ อิ่มมาก กินลูกอมอยู่จะมาช็อปกันก็คือร้าน Forever 21 นั่นเองค่ะ ดินแดนของคนรักแฟชั่นนะคะโหยตัวแรกก็อยากได้แล้วอะ sport bra สีสดใสมากเลยนะคะ แต่เราเดินเข้ามาแล้วเขาบอกได้แล้วคู่หนึ่ง เฮ้ย ฟุ้งฟิงอะ ชอบอะใส่เลยคืนนี้ และนี่นะคะก็จะเป็นเสื้อทั้งหมดที่ชีจะลองนะ เยอะมาก ก็อย่างที่บอกไปว่าชีจะเปลี่ยนชุดเป็นตอนเย็นค่ะ มีความเปลี่ยน คุณนบมาแล้วค่ะ มาเต็มมาเต็ม
เต็มอะไรล่ะ
วันนี้ชีจะเป็นผู้โดยสารของพี่นุ่นนะคะ ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับร้านที่เราจะมาในวันนี้ก็คือร้าน TNV นะคะ อยู่ที่พระราม 4 ค่ะ ไปกันเลย ร้านคือน่ารักมาก อะไรยังไงพี่โบ เมนูนี้คือดีงามมากเลยค่ะ เป็นกุ้งแล้วก็เหมือนพันด้วยแบบพาสต้า น่าทานมากๆเลย อันนี้เป็นบิงซู mix berry นะคะอู้ ว้าว อร่อยอ่ะ วันนี้เนี่ยชีมาทานข้าวกับ 4U2 นะคะ ซึ่งเขาก็ออกเป็น slim brow มานะคะ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สี dark
Dark Nature
Nature
แล้วก็ Light
แล้วก็ light นะคะ 3 สี แล้วแต่ว่าใครสีผมอะไรนะคะ
ปกติไม่ใช่ลุคนี้
แหม อะไรอย่างเงี้ย
ขอสารภาพผิดเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยชีกลับบ้านมาก็สลบไปเลยนะคะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยชีขอมาพูดปิด vlog เลยกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบ vlog ของชีนะชีดีใจมากๆเลยเพราะว่ามันเหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยจะได้รู้จักกับชีมากขึ้นด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาแบบหน้าสดเลยนะเพราะว่าเพิ่งออกกำลังกายเสร็จค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ใน vlog หน้านะคะแล้วก็สำหรับคลิปการแต่งตัวหรือว่า 7 วัน 7 ลุค 7 สไตล์เนี่ยเดี๋ยวชีจะมาทยอยลงให้ดูกันอย่างแน่นอนนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยเลยกันค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย